ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกับครูเอกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะ การผันวรรณยุกต์จะสนุกแค่ไหน เราไปดูบทเรียนวันนี้กันเลยค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียน จะมีการผันอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ และแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ เรามาเริ่มแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไร นักเรียนฟังกติกาของครูเอียก่อนนะคะ ครูเอียจะมีเวลาให้ทั้งหมด ห้า วินาทีในการเลือกคำตอบนะคะ จากนั้นครูเอียจะเฉลยทันทีค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วชูมือขึ้นสองข้างเลยค่ะ ชูมือขึ้นสองข้างเลยค่ะ แสดงความพร้อมนะคะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะว่า ภาพนี้คือคำว่าอะไรค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะนักเรียน คือกออา คือกานั่นเองค่ะ ใครตอบข้อหนึ่งเก่งมากๆค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไปภาพที่สองค่ะนักเรียน ห้าวินาทีในการเลือกคำตอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องรูปนี้คือคำว่า เก่งมากค่ะ คือคำว่าสอเอือเสือนั่นเองค่ะ และภาพต่อไปค่ะ ภาพสุดท้ายแล้ว ภาพนี้คือคำว่าอะไร จับเวลา ห้า วินาทีค่ะ เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ มาเฉลยกันเลยนะคะ ภาพนี้คือ มออามา ไม้โท ม้าค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าบทเรียนของเราเลยค่ะ เรามาทบทวนเรื่องวรรณยุกต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วรรณยุกต์นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ รูปค่ะนักเรียน สี่ รูปและ ห้า เสียงนะคะ มาทบทวนกันก่อนค่ะ อ่า มาดูที่เสียงแรกค่ะ เสียงของสามัญค่ะ สังเกตว่าจะไม่มีรูปนะคะ ต่อไปค่ะ เสียงเอกค่ะ เสียงเอกรูปของเขาก็คือไม้เอกค่ะ ต่อไปค่ะ เสียงโท รูปของเขาก็คือไม้โทค่ะ และต่อไปค่ะ เสียงตรี รูปของเขาคือไม้ตรีค่ะ และสุดท้าย เสียงจัตวา รูปของเขาคือจัตวานั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะว่าเสียงนั้นจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เสียงค่ะ และรูปล่ะคะ สามัญจะไม่มีรูปนะคะ นักเรียนเราจะไม่นับค่ะ เรา มันก็จะมีไม้เอกเป็นรูปหนึ่ง ไม้โท รูปสอง ไม้ตรี รูปสาม และไม้สุดท้ายคือจัตวาค่ะ ไม้จัตวานะคะ ก็มีด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ นี่คือที่มาของวรรณยุกต์ไทย สี่ รูปและ ห้า เสียงค่ะ ความหมายของการผันวรรณยุกต์ค่ะ การผันวรรณยุกต์ก็คือการเปลี่ยนเสียงคำให้แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามอักษรสามหมู่ค่ะ อักษรสามหมู่มาดูกันค่ะนักเรียน อักษรสามหมู่นั้นจะแบ่งเป็นสามหมู่ค่ะ หมู่แรกเราเรียกว่าอักษรสูง หมู่ที่สองเราเรียกว่าอักษรกลาง หมู่ที่สามเราเรียกว่าอักษรต่ำ ซึ่งอักษรสามหมู่ทั้งหมดนี้มาจากพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวค่ะ สี่สิบสี่ ตัวก็คือกอไก่ถึงฮอนฮูก นำมาแบ่งเป็นสามหมู่ เรียกว่าไตรยางศ์ค่ะ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่จะแบ่งเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ นักเรียนคะเรามาดูอักษรสูงกันนะคะว่าจะมีกี่ตัวและประกอบไปด้วยพยัญชนะอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ตัวแรก ตัวแรกก็ได้แก่ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ผอฝา สอศาลา สบฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ ดูกันอีกครั้งนะคะ อักษรสูงจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ เริ่มตั้งแต่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ผอฝา สอศาลา สบฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ มีตั้ง สิบเอ็ด ตัวนะคะ ซึ่งเวลาจำเนี่ยจะจำค่อนข้างที่จะยากมาก ครูเอียก็มีเทคนิคการจำค่ะ ดูกันเลยค่ะนักเรียน เทคนิคการจำของครูเอียจะเป็นข้อความที่ทำให้เราจำอักษรสูงได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน จำดีๆนะคะ อักษรสูงจำง่ายๆโดยการท่องข้อความค่ะ ฝี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน เรามาดูกันค่ะว่า มันประกอบไปด้วยอักษร ตาอักษรสูงจริงหรือเปล่าค่ะอ่ะ ผอผึ้งมีค่ะ ผี ผอฝามีค่ะ ทอถุงและทอฐานมีค่ะ ขอไข่มีค่ะ ขอขวด สอเสือ สอศาลา สบฤษี หอหีบ ชอชิงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ครบ สิบเอ็ด ตัวค่ะ จำง่ายๆคือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน ต่อไปจะเป็นการผันอักษรสูงนะคะ อักษรสูงจะผันได้กี่เสียงเรามาดูค่ะ อักษรสูงนะคะจะผันได้ทั้งหมดสามเสียงค่ะ ประกอบไปด้วยเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวาค่ะ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวาค่ะ อักษรสูงนั้นเป็นการผันอักษรที่รูปและเสียงตรงกันนะคะ เป็นการผันอักษรที่รูปและเสียงตรงกันค่ะ เรามาฝึกการผันกันเลยค่ะ พอผานะคะ ผ่า ผ้า ผา หอหีบค่ะ หา ห้า หา ข่า ค่า ขา เสื่อ เสื้อ เสือ อ่ะอีกรอบนะคะ ผันพร้อมกันค่ะ ผ่า ผ้า ผา ห่า ห้า หา ข่า ค่า ขา เสื่อ เสื้อ เสือ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จำไว้เสมอว่าอักษรสูงนั้นจะผันได้แค่สามเสียงค่ะ ก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันจะผันได้ด้วยมีเสียงเอก เสียงโท และจัตวาค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปฝึกผันอักษรสูงค่ะ ต่อไปเรามาไปเราไป เรามาดูอักษรกลางค่ะ อักษรกลางจะมีพยัญชนะทั้งหมดเก้าตัวค่ะ ประกอบไปด้วย กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปักตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ เรามาทบทวนอีกรอบนะคะ อักษรกลางจะมีอยู่เก้าพยัญชนะค่ะ หรือเก้าตัว ประกอบไปด้วย กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปักตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ เรามาดูเทคนิคการจำง่ายๆด้วยข้อความค่ะ อักษรกลางจะประกอบไปด้วย ข้อความที่บอกว่า ไก่แจ้ ดิ้น ตาย บนปากโอ่ง ไก่ แจ้ ดิ้น ตาย บน ปาก โอ่ง อ่ะมาดูนะคะ ประกอบไปด้วยกอไก่ค่ะ จอจาน ดอเด็กกับดอชฎาตัวเดียวกันนะคะ ตอเต่ากับตอปักตักค่ะ บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวค่ะ นักเรียนจำง่ายๆเลยก็คือ ไก่ แจ้ ดิ้น ตาย บน ปาก โอ่งค่ะ มาดูการผันอักษรกลางกันนะคะ อักษรกลางจะผันได้กี่เสียงและกี่รูปกันนะ มาดูค่ะ โอ้โห นักเรียนจะเห็นว่าอักษรกลางนั้นจะมีทุกวรรณยุกต์เลยและมีทุกเสียงเลย สรุปแล้วนะคะ อักษรกลางนั้นจะผันได้ทั้งหมด ห้า เสียงค่ะ และมีทุกรูป ดูนะคะ อย่างเช่นคำว่ากา กา กา ก้า กา กา ตา ตา ต้า ตา ตา บอ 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 ปู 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 เห็นไหมคะว่า ไก่ดิ้นตายบนปากโอ่งเนี่ย สามารถผันได้ทั้งหมด ห้า เสียงและรูปก็ตรงเสียงด้วยนะคะ ไปฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันดูนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นอักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำจะมีพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ ประกอบไปด้วย คอควาย คอคน คอละคัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอนมันโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน พอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูกค่ะ มาทบทวนอีกครั้งนะคะ อักษรต่ำจะประกอบไปด้วย ยี่สิบสี่ พยัญชนะหรือ ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ ประกอบไปด้วย คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอนมันโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอฟัน พอพาน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูกค่ะ เยอะๆแบบนี้ ก็จะมีเทคนิคการจำอยู่ด้วยกัน สองประโยคนะคะ นักเรียนมาจำประโยคแรกกันก่อน ประโยคแรกจะเป็นคำว่า งูใหญ่ยิ้มณริมวัดโมลีโลก งูใหญ่ยิ้มณริมวัดโมลีโลก นี่คือประโยคที่หนึ่งค่ะ ต่อไปประโยคที่สอง แฟนพ่อค้าชาวไทยซื้อนกฮูก เอาใหม่นะคะ แฟนพ่อค้าชาวไทยซื้อนกฮูก อ่านพร้อมกันใหม่นะคะ งูใหญ่ยิ้มณริมวัดโมลีโลก แฟนพ่อค้าชาวไทยซื้อนกฮูก นี่คือประโยคง่ายๆของอักษรต่ำค่ะเรามาดูกันว่าอักษรต่ำนั้นจะผันได้กี่เสียงนะคะ อักษรต่ำจะผันได้ทั้งหมด สามเสียงค่ะ อักษรต่ำจะผันได้สามเสียงนะคะ แต่อักษรต่ำจะแตกต่างจากเพื่อนๆ นักเรียนสังเกตค่ะ ตรงนี้รออาลาอะตรงเป็นเสียงสามัญนะคะ ตรงค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูค่ะ นี่เป็นเสียงโทนะคะ นี่คือเสียง เดี๋ยวจะได้ไม่งง ครูเอียจะเขียนกำกับกำกับไว้นะคะ นี่คือเสียง แต่รูปของมันค่ะ รูปของมันเป็นอะไรคะ อันนี้คือรูปนะคะ จะได้ไม่งง รูปค่ะ อันนี้คือรูป สังเกตว่ารูปของมันจะเป็นไม้เอกทั้งหมดเลย แต่เสียงของมันจะเป็นเสียงโทนะคะ รูปจะเป็นรูปเอก แต่เสียงของมันจะเป็นเสียงโท จำไว้เสมอว่าอักษรต่ำเนี่ยจะแตกต่างจากอักษรสูงและอักษรกลาง เพราะอักษรต่ำรูปและเสียงจะไม่ตรงกันนะคะ รูปและเสียงจะไม่ตรงกัน นักเรียนดูค่ะ เสียงจะเป็นเสียงโท แต่รูปเวลาเขียนเนี่ยจะเป็นรูปเอกอ่ะเรามาดูอันต่อไปนะคะ เสียงของมันจะเป็นเสียงตรีนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปมันจะเป็นรูปอะไรคะ รูปไม้โทค่ะ รูปของมันจะเป็นรูปไม้โท แต่เสียงของมันจะเป็นเสียงตรีนะคะ รูปและเสียงจะไม่ตรงกัน เรามาฝึกผันกันเลยค่ะ ลออา ลา ล่า ลา ยา ย่า ยา ชอ ช่อ ชอ มา ม่า หมา อ่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ เสียงมันจะเป็นเสียงโทและเสียงตรี แต่รูปของมันจะเป็นรูปไม้เอกและรูปไม้โท อ่ะ ครูเอียขอสรุปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะงงตรงนี้นะ สรุปแล้วอักษรต่ำนี้นะคะ สรุปแล้วอักษรต่ำของเราจะผันได้สามเสียง รูปและเสียงจะไม่ตรงกัน ถ้ามันเป็นรูปเอกมันจะออกเสียงเป็นอะไรคะ เสียง เสียงโท เก่งมากค่ะ มันจะออกเป็นเสียงโท แต่ถ้ามันเป็นรูปไม้โท แบบนี้นะลูก มันก็จะออกเสียงเป็นอะไรคะ เสียงตรีค่ะ ไม่งงนะคะลูก สรุปแล้วในอักษรสามหมู่เนี่ย เสียงที่ ไม่ตรงรูปและไม่ตรงเสียงนั่นก็คืออักษรต่ำนั่นเองค่ะ ซึ่งอักษรสูงและอักษรกลางนั้นผัน วรรณยุกต์ได้ตรงเสียงนะคะ ตรงทั้งรูปตรงทั้งเสียงเลย นะคะ อย่าลืมไปทบทวนทั้ง สามอักษรในการผันด้วย เวลาเราจะผันอะไรเราจะต้องดูพยัญชนะก่อนว่าเขาอยู่ในหมวดหมู่อักษรต่ำอักษรสูงอักษรกลางอักษร กลุ่มไหนเราจะได้ผันเสียงถูกนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบทดสอบ แบบทดแบบทดสอบ หลังเรียนกันนะคะ ครูจะถามว่า ภาพนี้ใช้วรรณยุกต์รูปใดมีเวลาห้านาทีค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ใช้รูปวรรณยุกต์ เอกนั่นเองค่ะ กอไอไก่ไม่เอกไก่เก่งมาก ต่อไปค่ะ ต่อไป อ่าดูซิว่ามันเป็น อะไรเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ควรจะใช้รูปวรรณยุกต์ไทย ผ้า ผ้า หรือว่าผาดีนะ อันห้าวินาทีเริ่ม หมดเวลาค่ะ เก่งมากคือตัวนี้ค่ะ ใครค่ะนักเรียน ภาพนี้ใช้รูปวรรณยุกต์ใด จับเวลานะคะ ห้าวินาทีเริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบข้อนี้คือยออายาไม่เอกย่า เป็นไงคะ ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ ตอบถูกได้เก่งมากค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ แล้วครูเอียนะคะ จะสั่งงานใน แบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในเรื่องวรรณยุกต์ทุกหน้าเลยไปจนถึงข้อสอบนะคะ เดี๋ยวครูเอียจะแจ้งรายละเอียดในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ